สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาชี้เป้าบ้านสวนสวยนะคะ พร้อมบ้านทรงไทยค่ะ สภาพสวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ น้ำไม่เคยท่วม อยู่ที่หนองเสือคลองสิบเอ็ดค่ะ ราคา สามสิบสี่ล้านบาท ราคานี้สามารถต่อรองได้ ลดได้เยอะนะคะ กล้าเสนอเจ้าของพร้อมมัดจำให้นะคะ และจะให้เลยนะคะ ถ้าให้ได้ พร้อมอยู่สวยงามมาก หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ ทุกท่าน ต่อรองกันได้นะคะ หนองเสือคลองสิบเอ็ด บนเนื้อที่ ยี่สิบห้าไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา ทำแบบโคกหนองนาไว้นะคะ มีขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง ภายในสวนนะคะ มีต้นไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะ เช่น มะม่วง อินทผลัม มะพร้าว ส้มโอ ส้มเช้ง ส้มเขียวหวาน มะกอก มะขามหวาน มะขามเทศ มะยงชิด ขนุน น้อยหน่า พุทรา ละมุด และมีการเลี้ยงสัตว์นะคะ ตามรูปเลยนะคะ อยู่ใกล้วัดจตุรพิธวราราม ถนนปทสามศูนย์สองสอง เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ รังสิตนครนายก สระบุรีปทุมธานี ก็หลายเส้นทางด้วยกันนะคะ สถานที่ใกล้เคียงอยู่ห่างจากถนนลาดยางเรียบคลองสิบเอ็ด หนองเสือฝั่งตะวันออกเพียง หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากวัดจตุพิธวรารามเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากทางเข้าวัดปากคลองสิบเอ็ด เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากถนนออกไปสระบุรีเพียง สี่ กิโลเมตร ห่างจากถนนรังสิตนครนายกออกทางถนนเรียบคลองสิบเอ็ด หนองเสือเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตร ห่างจากทางด่วนกาญจนาภิเษก ยี่สิบแปดจุดแปด กิโลเมตร สวยพร้อมอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ อยู่ใกล้กรุงเทพเดินทางสะดวกสบายค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ รูปแปลงสวยงามนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านเท่ากันนะคะ สวยมากๆ เหมาะสำหรับการทำรีสอร์ทหรือว่าคาเฟ่ โฉนดพร้อมโอน ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของเพื่อไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ หรือถ้าหากดูไม่ทันสามารถกดดูรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ที่ใต้คลิปก็ใส่ไว้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ